เอาครับทุกคนครับบรรยากาศตอนนี้นะครับ ก็ กำลังรวมพลกันเนาะณจุดการค้นหา นะครับตอนนี้ ทีมชาวบ้านนะฮะก็รออยู่เนาะ นะแล้วก็อปพรนะครับ ก็รอกันอยู่นะครับ ล่าสุดไม่สักพักก็มีตำรวจมาสองคันนะฮะหน่วยสวาทนะ ก็รออยู่ ถือว่ามีการปูพรมค้นหาแบบเต็มพิกัดเลยวันนี้
สี่คนนั่นแหละ
วัน วันนี้จะจะค้นหาตรงไหนเป็นหลักครับวันนี้ฮะ
ผมยังไม่ทราบเลย ยังไม่ทราบทางทางต้องต้องต้องรอทางเจ้าหน้าที่
ไม่ต้องต้องรออีกทีหนึ่งใช่ไหม บริเวณจะมีการค้นหาในจุดเดิมๆที่ที่เคยหาไหม
ก็ยังก็ยังไม่ไม่รู้ข้อมูลชัดเจนนะ แต่ว่าต้องรอทางเจ้าหน้าที่เขาเป็น
ครับ
ยังยังไม่ทราบ
คนนั้น อืม
ครับผมยังไม่ทราบนะรอเจ้าที่ประสานมาอีกทีหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่เพราะว่ารอ เพราะว่าเห็นว่ารอ อ่า นักตำรวจด้วย
วันนี้มี สุนัขตำรวจลงพื้นที่ด้วยเป็นเคอร์แมนที่เคยมารอบที่แล้ว
น่าน่าจะ น่า
อืม
ประมาณ
แต่ผมว่าน่าจะแดดอ่อนๆเนาะ ตอนนี้
ตอนนี้แดดแรง
เดี๋ยวนี้แดดแรง
ครับ
สุนัขมาแล้วเดือนฝ่าแล้วนี่มันจะดมรู้เรื่องไหม
นะฮะ อืม
ก็ก็ต้องดูต่อไป
ครับผม
นี่เรามาช่วยอำนวยความสะดวกให้
ครับผม
อืม
โอ้วันนี้เต็มยศเลย
มันยศเลย
ฮะ
เท่านี้อ่ะ
<laughs> ฮะโอ้แต่ละคนผมสังเกตจะมีอุปกรณ์เป็นมีดเนาะเป็น
มีมี มียศอยู่เท่านี้
ครับเวลาถ้าเกิดว่าเข้าในป่าอะไรเงี้ย
มีดมีอะไรแบบไว้ ครับผม
เราก็ได้มีต้นไม้ต้นไม้เราก็ที่กีดกีดฝังเรานะ
เอออะไรกีดขวางก็ได้ฟันเออ
เป็นหนามเหนิมอะไรก็
ครับผม ก็จะได้อันนี้เลย นะครับ
เฮ้ยเปิดเปิดยังไงอ่ะ
นี่ครับทุกคนครับ เราก็ดูนะฮะนะบรรยากาศไปก่อนเรื่อยๆครับ ก็รอทางเจ้าที่เป็นหลักครับน่าจะเป็นตำรวจแหละนะครับ ในการลงพื้นที่การหาครั้งนี้เนาะ
เอาไปไอ้นี่มาให้พาบัตรประชาชนอายุสิบห้าเอง
เอาไปเอาอนุโมทนา
ก็รอครับ ทางเจ้าที่ตำรวจนะครับ ลงพื้นที่วันนี้จะมีการใช้สุนัขตำรวจเคอร์แมนนะในการค้นหาอีกครั้งหนึ่ง นะครับเป็นการ ค้นหาใหญ่นะครับ จะเป็นอย่างไรรอติดตามฮะ นี่ฮะ จะเป็นทีมชาวบ้านนะ ในพื้นที่นะไม่ว่าจะเป็นกำนันนะ ผู้ใหญ่บ้านนะครับก็รออยู่ในพื้นที่บริเวณนี้นะครับ ซึ่งตำรวจก็มาแล้วครับอยู่ด้านนู้นนะครับ อยู่ด้านนู้นนะ นะครับการค้นหาอยู่ที่ตำรวจเป็นหลักครับแล้วก็ทีมชาวบ้านนะครับ ก็จะช่วยกันเนาะ ในบริเวณนี้นี่ฮะก็นั่งรอกัน น่าจะเป็น นะฮะ รอให้แดดอ่อนนะครับเพราะว่าช่วงนี้แดดกำลังแรงเนาะ แดดกำลังแรงก็เลยรอรอกันก่อนเพราะว่าถ้าเกิดไปตอนนี้เข้าไปตอนนี้เลยเนี่ย นะฮะ แดดแรงนะครับ น่าจะช่วงบ่ายสองบ่ายสามบ่ายสามกว่าๆนะครับ ถึงจะระดมกันเข้าไปในพื้นที่เนาะ เพราะว่าแดดแรงมากครับ เอฟ ซี แฟนเพจทุกคนทุกท่านครับนะครับในช่องมานาสตอรี่นะครับ เนี่ยก็รอกันตอนนี้ฮะ
เราใหญ่กว่ากลัวอะไร กลัวอะไรเราใหญ่กว่า
นี่ก็เป็นทีมชาวบ้านนะกรมการปกครอง นะฮะ รอกัน นะ สุนัขตำรวจเคอร์แมนรอบที่แล้วก็มารอบหนึ่งแล้วนะครับ ก็ยังไม่เจอเนาะ ก็ยังไม่เจอนะครับ นะครับวันนี้ก็จะมาลงพื้นที่อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้คนเยอะเป็นพิเศษฮะ นะ น่าจะร่วม สี่สิบ สี่สิบกว่าคนอยู่ชาวบ้านเท่าที่เห็นในบริเวณนี้เนาะ
ฝั่งโน้นเขามาให้
สี่สิบกว่าคนอยู่
วุ่นวายนะมันวิ่งนาน
ที่ที่อยู่ในบริเวณนี้เนาะ ครับด้านนี้ก็จะเป็นทีมอปพรนะชาวบ้านนะฮะ กำนันเนาะรออยู่นะครับ ชุดปฏิบัติการต่างๆนะครับ รออยู่นะครับ ตำรวจจะอยู่ด้านโน้นนะครับชายคลองด้านโน้นนะครับเป็นหน่วยสวาทเนาะ รออยู่ในการนำทีมค้นหาวันนี้นะฮะ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ วันนี้ถือว่าเป็นการ ปูพรมค้นหาครั้งใหญ่ และครั้งสุดท้ายนะครับก่อนมีการ ก่อนที่จะมีการแถลงปิดคดีนะครับ เรามาดูกันว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ จะมีการค้นหาจุดไหนอะไรยังไงรออัปเดตให้ ถ้ามีการ คืบหน้ายังไงจะอัปเดตให้ทุกคนได้ชมกันนะครับ ในตอนนี้เนาะ เอาขอบคุณทุกกำลังใจครับวันนี้การค้นหาจะเป็นอย่างไรนะครับ จะเจอหรือไม่เจอนะครับ ก็ถือว่าต้องต้องปิดจ็อบนะ การค้นหาครั้งนี้นะครับ แต่ว่าวันนี้เป็นการค้นหาครั้งใหญ่นะครับ นะโดย นะ ทีมตำรวจนะ แล้วก็ชาวบ้านนะ ระดมกำลังกันค้นหาในวันนี้นะครับ จะเป็นอย่างไร ก็รอติดตาม นะครับทุกคนครับ ระหว่างนี้ก็รอกันอยู่เนาะ
ผู้ใหญ่มูสามพวงไอ้นี่เลย
นี่ครับ
ไหนอะ มันไอ้นี่ไงเกี่ยวข้าวนี่ ของฉันมีไม่เกี่ยวข้าวฉันไม่มีเลยเลย
บรรยากาศล่าสุดวันนี้ครับ นี่นะครับเป็นการ ระดมกำลังกันค้นหาเนาะ ครับ นะฮะตำรวจก็จะอยู่ที่ศาลาเนาะรอสแตนบายนะครับรอ ทีมกัน ที่จะมาถึงนะครับตอนนี้นะครับ บรรยากาศ นะ ประมาณนี้ครับทุกคนครับถือว่าเป็นการค้นหาครั้งใหญ่ ครั้งสุดท้ายนะครับ ของทีมเจ้าที่ภาครัฐนะ ตำรวจนะวันนี้จะมีการนำสุนัขตำรวจนะครับ ลงพื้นที่นะครับ ในการค้นหาครั้งนี้นะ จะเจอไม่เจอรอติดตาม รอ ดูกันครับทุกคนครับ ถ้ามีความคืบหน้าอย่างไรนะครับ แอดก็จะ ได้นำเสนอ รายงานให้ทุกคนให้ทุกท่านได้รับทราบต่อไป นะเป็นการค้นหาครั้งใหญ่ นะครับ ในวันนี้นะครับ เอายังไงฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะครับ นี่คือบรรยากาศยามบ่ายการค้นหา น้องต่อนะนะ นะจากทีมตำรวจและหน่วยราชการนะครับ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับ